รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
จังหวัดนครศรีธรรมราช เมืองแห่งวัฒนธรรมแห่งนี้ มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวสุดหลากหลาย ธรรมะ ธรรมชาติ วัฒนธรรม วันนี้รายการเมืองไทยดีๆ ขอนำคุณผู้ชมมาพบกับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยคุณค่าและเสน่ห์ของศิลปะวัฒนธรรมของนครศรีธรรมราช กับพิพิธภัณฑ์หนังตะลุง บ้านนายหนังสุชาติทรัพย์สิน จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เมื่อก่อนหนังตะลุงเป็นสื่อเพื่อความบันเทิง มี การสร้างรายได้ ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องหนังตะลุงเอาง่ายๆหนึ่งคนเล่นหนังตะลุงก็มีรายได้ นักดนตรีหนังตะลุงมีรายได้ ช่างแกะหนังตะลุงก็มีรายได้เพราะว่าต้องแกะรูปหนังให้นายหนังใช้แสดง กิจกรรมหน้าโรงหนัง เช่น การขายถั่วคั่วข้าวเกรียบว่าวขนมนมเนยหน้าโรงหนังล้วนแต่ทำให้มีรายได้ ก็เป็นพลังซอฟต์พาวเวอร์เล็กๆที่มีมายาวนาน แต่ผมคิดว่าตอนนี้ นโยบายรัฐผมคิดว่าที่สำคัญคือต้องมีหัวก่อน ในเมื่อหัวต้องการขับเคลื่อนพลังซอฟต์พาวเวอร์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วสุดท้ายก็ส่งเสริมเศรษฐกิจของชุมชนให้มีรายได้มากขึ้นปากท้องดีขึ้นก็เป็นเรื่องที่คิดว่าเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เป็นสิ่งสำคัญมากในยุคนี้ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์เป็นตัวหลักอยู่แล้วในเรื่องของการดึงดูด ทีนี้กระแสที่อาจารย์เห็นแล้วเราได้ซึมซับมาว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะกระแสการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างเช่นหนังตะลุงเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ จริงๆแล้วต้องถามก่อนว่าเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าเราเป็นคนแค่ถือครองหนังตะลุง ให้ยั่งยืนแล้วก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวนั่นคือความเป็นหนังตะลุงนะครับ การท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนเขาไปดูวัดพระมหาธาตุเอาเฉพาะใกล้ๆตรงนี้นักท่องเที่ยวมาเพื่อดูวัดพระมหาธาตุมาไหว้พระแล้วก็กลับใช่ไหมครับ แต่พอวิธีคิดของพ่อบอกว่า เมื่อคนมาเที่ยววัดพระธาตุแล้วทำไมไม่ให้คนมา บ้านเรามาดูหนังตะลุง แล้วพ่อเลยนั่งคิดกับผมว่าเราจะไม่เอาตัวเองออกไป เสี่ยงกับการเดินทางไปแสดงหนังตะลุงแต่ถ้าเราตั้งรับให้ที่นี่ให้นักท่องเที่ยวสามารถมาดูหนังตะลุงได้เป็น Amazing นะครับก็เลยมีเวทีหนังตะลุง มีการทำรูปหนังตะลุงขายให้กับนายหนังและก็ขายให้กับนักท่องเที่ยวนี่เราวางแผนก่อนก็ ตอนนั้นยังไม่มั่นใจว่าแล้วจะมีใครมาเที่ยว แต่ในที่สุดไกด์ที่นำชาว นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยมาเห็นเข้า เขาเลยบอกว่าฝรั่งชอบมาดูวิถีแบบชาวบ้าน ไม่ต้องการซื้อรูปหนังตะลุงในร้านขายของที่ระลึกแต่อยากซื้อตรงจากผู้ผลิต ก็เป็นโอกาสที่ดีก็พ่อก็นั่งตอกหนัง พ่อสอนให้ลูกตอกหนังพ่อก็เล่นหนังตะลุงให้ฝรั่งดู ในที่สุดก็มีการพัฒนาที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์เป็นแหล่งเรียนรู้และก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองนครนะครับนั่นคือพัฒนาการของที่นี่เพราะฉะนั้นหนังตะลุงเมื่อก่อนไม่ได้ ยุคก่อนหน้านี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวแต่เป็นเรื่องของความบันเทิงของเจ้าภาพ ของวัด เจ้าภาพจะมีงานบวชงานแต่งถ้ารับนายหนังไปเล่นรับโนราไปเล่นแสดงว่าเจ้าภาพมีเงิน
เสน่ห์จริงๆของหนังตะลุงอาจารย์คิดว่าคืออะไรคะ
หนึ่งเสน่ห์มันต้องแบ่งเป็นสองเรื่อง เรื่องของการแสดงเสน่ห์ทางตะลุงก็คือการเล่นสด เอาผู้ชม มาเป็นเนื้อหาสาระในการแสดงได้บางทีก็เอาชื่อของผู้ชมมาเป็นชื่อนางเอกได้เอาชื่อของผู้ชมที่เป็นผู้ชายมาเป็นพระเอกได้ นั่นคือเสน่ห์หนังตะลุง เข้าถึงผู้ชมในเวลา นั้นเลยนะครับส่วนเสน่ห์ของรูปหนัง ที่นี่เราขายรูปหนังตะลุงเป็นของที่เลือกให้กับนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัสกับรูปหนังซึ่งเขาเลือกได้ บางคน ต้องการรูปหนังที่ทำไม่เสร็จ บางคนต้องการรูปหนังที่ทาแล้วทาสีเสร็จ แล้วก็อีกยังมีบางส่วนที่ต้องเติมเต็มเขาบอกแค่นี้พอเขาอยากได้ ไปตกแต่งไปโชว์เอาแค่นั้นและที่สำคัญต่อรองราคากันได้ มีการสั่งได้มีการออกแบบแทนช่างก็ได้หรือให้ช่างออกแบบตามความต้องการของเขาก็ได้นี่คือเสน่ห์สามารถเข้าถึงผู้คนนักท่องเที่ยวได้นั่นคือเสน่ห์ของคนที่เกี่ยวข้องกับ การแสดงและหัตถกรรมพื้นบ้านครับ
ค่ะถือว่าเหมือนกับเป็นการมีส่วนร่วมระหว่างกันอย่างเช่นหนังตะลุงกำลังเล่นกำลังฉาย
ใช่ครับ ครับ
ก็เรียกคนดูเรียกชื่อผู้ที่รู้จักเหมือนน้องโบมานั่งดูเนี่ยนายหนังก็อาจจะแซวอ่ะน้องโบนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ
ครับ ครับ แสดง ใช่ใช่ครับ แล้ว วันนี้วันที่เราถ่ายทำกันเนี่ยมันมีกลุ่มท่านอัยการสูงสุด กลุ่มพัฒนาบุคลากรของสำนักงานอัยการทั่วประเทศ เขามาเยี่ยมชมนะครับใส่เสื้อสีเหลืองกันวันนี้แล้วก็ ให้โอกาสเขา เมื่อเขาดูหนังตะลุงเสร็จก็ให้เขาไปเวิร์กช็อปการแกะสลักแล้วก็ให้ลองเป็นนายหนังดู สิ่งเหล่านี้เมื่อก่อนเป็นไปไม่ได้ นายหนังเขาจะหวงรูปหนัง เขาจะไม่ให้คนที่ไม่ใช่ลูกศิษย์ลูกหาขึ้นเวทีหนังตะลุงแต่ที่นี่เรารู้สึกว่า มรดกภูมิปัญญาของคนใต้ของหนังตะลุงควรจะเข้าถึงได้ง่ายจับต้องได้มันจึงจะยั่งยืนถ้าเมื่อไหร่เรามีกรอบป้องกันไว้ไม่ให้คนแกะรูปหนัง มีความเชื่อบางอย่างที่ไม่ให้คนสัมผัสแตะต้องเนี่ยมันก็จะห่างไกลกับเยาวชนจากผู้คนวันนี้คนที่ขึ้นโรงหนังเขารู้สึกภาคภูมิใจว่าได้นั่งในที่นั่งของศิลปินแห่งชาติ ที่พ่อเคยนั่งแสดงให้ผู้ชมได้ดูมายาวนานนับ20 ปีนะครับ
ถือว่าเป็นการ ส่งต่อวัฒนธรรมที่มีคุณค่ามากๆของนครศรีธรรมราชเพราะว่าหนังตะลุงเองขึ้นชื่อมายาวนานตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษตั้งแต่หนังตะลุงเป็นสื่อบันเทิงจนตอนนี้เป็นศิลปวัฒนธรรมควบคู่กับการท่องเที่ยวนะคะสำหรับใครที่เป็นนักท่องเที่ยวต้องการที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวนครศรีธรรมราชนี่คือหนึ่งหมุดหมายสำคัญที่นักท่องเที่ยวอยากจะมานะคะเสน่ห์ของหนังตะลุงอย่างที่อาจารย์บอกไปก็
ครับ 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 ครับ
เยอะมากมายสร้างการมีส่วนร่วม
จริงๆระยะเวลาหนังตะลุงที่เข้ามาในสังคมไทยอย่างน้อยๆก็มีหลักฐานชัดเจนมาตั้งแต่สมเด็จพระนารายณ์ แล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้นางมั่นใจว่าหนังตะลุงเข้ามาไม่ต่ำกว่า1,000 ปี ในภาคใต้นะครับเคยไปเล่นหนังตะลุงที่ประเทศอินเดีย 3-4 รอบแล้วก็เราก็ ถามเขาว่า คุณเล่นกันมายาวนานขนาดไหนที่อินเดียเขาบอกว่าเล่นกันมา 2,000 ปี แสดงเขาเล่นมายาวนานเราเล่นได้แค่ครึ่งทางของอินเดียและเราก็เชื่อมั่นว่าร่องรอย ประวัติความเป็นมาของหนังตะลุงมันเป็นร่องรอยจากวัฒนธรรมจากอินเดียเช่นการออกรูปพระฤาษีเชิดพระอิศวรในเรื่องมาเกียรรามเกียรติ์เนี่ยเป็นร่องรอยจากอินเดียนะครับเพราะฉะนั้นหนังตะลุงเมื่อฝังรากอยู่ในภาคใต้หรือเมืองนครนับพันปีนะครับสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์เป็นตัวตนของหนังตะลุง หนังตะลุงถูกนำมาใช้เยอะแยะมากมายเช่น ในแผ่นโปสเตอร์โฆษณาก็มีรูปหนังตะลุง นะครับ คุณรณรงค์สวมหมวกกันน็อกไอ้เท่งก็สวมหมวกกันน็อก หนังตะลุงถูกเอามาใช้งานเยอะมากแสดงว่านี่คือเสน่ห์ที่กลายเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นแล้วก็คนที่ถือครองหนังตะลุงผมใช้คำว่าถือครอง หนังตะลุงไม่ใช่ของผมนะหนังตะลุงของ บรรพบุรุษ พ่อถือคลองต่อจากใครก็ไม่รู้ ผมถือคลองต่อจากพ่อและผมก็ส่งต่อให้กับลูกศิษย์ให้ช่วยกันถือคลองจนวันที่เราไม่มีลมหายใจก็หยุดหน้าที่ในการถือครองแต่ทำอย่างไรก็ได้ ถือครองให้อยู่แบบสง่างามมีอัตลักษณ์มีเอกลักษณ์เป็นความภาคภูมิใจของคนใต้ครับ
มีคำกล่าวที่ว่าหนังตะลุงคือหัวใจแห่งวัฒนธรรมชาวใต้ฉันใด พิพิธภัณฑ์หนังตะลุงก็เปรียบดังกล่องดวงใจของชาวใต้ฉันนั้นค่ะ ที่นี่พิพิธภัณฑ์หนังตะลุงแห่งแรกของไทย ที่เป็นแหล่งเรียนรู้มรดกทางวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สำคัญของประเทศ ก่อตั้งขึ้นโดยนายหนังสุชาติทรัพย์สิน ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง การแสดงพื้นบ้าน พุทธศักราช 2539 ค่ะ
มาจนถึงทุกวันนี้มันอยู่ใน part ที่จะต้องควบคู่กับการท่องเที่ยวแล้วค่ะอาจารย์ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาหาเรามาเที่ยวที่เราเนี่ยเขาจะได้พบเจอกับอะไรบ้างที่นี่
อืม ครับ ครับ ครับจริงๆแล้วพอเปิดประตูต้อนรับให้นักท่องเที่ยวเข้ามา เราจะขายวัฒนธรรมอย่างไร ให้รู้สึกว่าหนึ่งเขาได้ของที่มีคุณค่ากลับไปเขาได้ของที่เป็นความภาคภูมิใจของคนใต้ความภาคภูมิใจในคนถือครอง ผมมั่นใจว่าถ้าใครมาที่นี่ คุณมาดูพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงคุณมาในฐานะท่องเที่ยว สิ่งสำคัญคือคุณได้รับความรู้กลับไปอันที่สอง คุณได้เห็น ความหลากหลายของรูปหนังตะลุงที่อยู่บนพิพิธภัณฑ์รวมถึงความเก่าแก่ที่ บนพิพิธภัณฑ์มีรูปหนังตะลุงที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองไทย และที่สำคัญถ้าคุณเสียตังค์ ออกควักเงินออกจากกระเป๋าเนี่ยคุณก็ต้องได้รูปหนังตะลุงที่เกิดจากจิตวิญญาณของที่นี่ กลับไปเป็นของที่ระลึก คุณเข้ามาคุณมีแต่ได้นะคุณไม่ได้เสียหายอะไรเลยเพราะเราบอกว่ามาท่องเที่ยวที่เมืองนครมาสัมผัสกับพลังของซอฟต์พาวเวอร์เมืองคอนเนี่ยคุณหน้าที่พิพิธภัณฑ์หนังตะลุงสุชาติทรัพย์สินเนี่ยเป็นที่ที่เรามั่นใจว่า มีคุณภาพ น่าภาคภูมิใจครับ
เมื่อเราพูดถึงหนังตะลุงสุชาติทรัพย์สินพิพิธภัณฑ์ที่นี่
ครับ ครับ
มีห้อยท้ายว่าพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงมีชีวิต ตรงนี้อาจารย์ขยายความคำว่ามีชีวิตให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ คือ เริ่มแรกเนี่ย การที่เป็นพ่อเป็นนายหนังเขาก็มาบ้านนายหนัง บ้านช่างแกะหนังตอนนั้นนะครับพอหลังจากที่พ่อมีโอกาสไปเล่นหนังตะลุงถวายให้พระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรที่พระตำหนักทักษิณราชนิเวศเมื่อปีพ.ศ. 2527 พระองค์รับสั่งว่าอย่าหวงวิชาช่วยเผยแพร่ช่วยถ่ายทอด เราก็ ทำบ้านเป็นพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงเปิดครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2530 ปี 2538 พิพิธภัณฑ์ได้รับรางวัล Thailand Tourism Award แหล่งท่องเที่ยวดีเด่นทางด้านวัฒนธรรม ตอนนั้นก็คือทำบ้านเป็นพิพิธภัณฑ์หนังตะลุง มีรูปหนังเก่า ที่มีอายุมากกว่า100 ปีมาจัดแสดงนะครับ ผมกับพ่อมีความคิดว่าคนมาดูหนังเก่า ก็แค่มาดูหนังเก่านักท่องเที่ยวมาดูแล้วก็ ได้ความรู้นิดๆหน่อยๆก็เลยบอกพ่อเราจะเปลี่ยนวิธีคิด ที่นี่ก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงและแหล่งเรียนรู้เรื่องหนังตะลุงกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ พ่อก็ถามว่าเป็นยังไงแหล่งเรียนรู้ ครูก็สอนอยู่แล้ว <laughs> ก็บอกพ่อ ถ้าเราประกาศเป็นแหล่งเรียนรู้เราต้องจัดการความรู้ที่เรามีอยู่ ก็เลย จะจัดการอย่างไรบอกว่าเอาอย่างนี้หนึ่งจัดการให้มีกระบวนการสอน การเป็นคนตอกหนัง เป็นการสร้างอาชีพสองสอนให้เป็นคนเล่นหนัง เป็นนักแสดง และก็มีองค์ความรู้บนพิพิธภัณฑ์ให้เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ความภาคภูมิใจของ นายหนังของช่างแกะหนังที่ฝากฝีมือไว้นับร้อยปีและก็เรามารวบรวมไว้บนพิพิธภัณฑ์และ เจตนาอยากจะให้พิพิธภัณฑ์นี้ มีความสมบูรณ์ก็เลยรวบรวมรูปหนังที่มีอยู่ในโลกนี้ มาไว้ที่นี่การรวบรวมก็คือการที่เรามีโอกาสไปเล่นต่างประเทศ แล้วก็พอเล่นเสร็จก็แลกเปลี่ยนกันมาเหมือนนักฟุตบอลแลกเสื้อ ไปที่อินเดียไปที่ตุรกีไปจีนไป อินโดนีเซียไปมาเลเซียทุกประเทศที่เราไปแลกเปลี่ยนเราก็จะแลกรูปหนังกลับมาการแลกรูปหนังนี้ ต้องใช้ทุน เราแกะรูปหนังตะลุง เรามูลค่าของรูปหนังตะลุงที่เราแลกกับเขาอ่ะ ก็แลกเปลี่ยนกันมาสุดท้ายก็มาอยู่บนพิพิธภัณฑ์ คนที่มาดูพิพิธภัณฑ์ไม่ต้องลงทุนใช่ไหมครับแต่เราลงทุนเพื่อให้ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็มีพลังซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญสามารถที่จะ ประชาสัมพันธ์ได้เลยว่าถ้าไปเมืองนครถ้ามาคุณไปดูหนังตะลุงดูพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงแล้วคุณจะไม่ผิดหวัง นะครับ
และถ้ามีโอกาสวันใดวันหนึ่งเราได้เดินทางไปตุรกีอินเดียไปอินโดนีเซียเราก็มีโอกาสที่จะไปเจอหนังตะลุงของนครศรีธรรมราชประดับอยู่ที่นู่นนะคะเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน
ครับ ใช่เหมือนกัน
และนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพิพิธภัณฑ์มีชีวิตของเราก็จะได้เจอกับรูปหนังตะลุงด้วย
อืม ครับ ใช่ครับ รูปหนังครับ แล้วสิ่งยุคแรกๆเวลาไปแลกเปลี่ยนกันไม่ใช่ว่าแค่แสดงหนังตะลุงแลกเปลี่ยนนะเรานั่งพูดคุยเสวนากันและพอขึ้น powerpoint ขึ้นรูปแล้วก็มีบนพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงสุชาติเนี่ยมีรูปหนังตะลุงจากอินเดียจากอินโดนีเซียเนี่ยเขาตื่นตาตื่นใจเขาบอกว่าเอ้า บ้านอาจารย์เนี่ยให้ความสำคัญกับรูปหนังตะลุงบ้านผมนะ ที่เมืองผมเนี่ยยังไม่มีรูปหนังตะลุงเหมือนที่อาจารย์มีเลยนะก็แสดงว่าลักษณะของคนเมืองคอนเนี่ยเป็นผู้นำทางความคิด เราเป็นผู้นำที่จะเอาอะไรมารวบรวมไว้ให้โดดเด่นหลายคนบอกว่าถ้าใครที่จะทำพิพิธภัณฑ์ให้เหมือนบ้านอาจารย์มาเทียน่าจะตามหลังสัก30 ปี 30 <laughs> ปีเพราะผมคิดนำไปก่อนแล้ว คิดนำตั้งแต่ว่าทำบ้านเป็นพิพิธภัณฑ์มาแล้วคิดนำมานะครับพิพิธภัณฑ์ตอนนี้เดินมา38 ปีนะครับ
38 ปีนี้เราก็ได้ที่ประจักษ์ว่าเราอยู่กับนักท่องเที่ยวเราอยู่กับวัฒนธรรมนครศรีธรรมราชมาได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน
ครับ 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 เข้มแข็งครับครับแล้วก็ การเข้มแข็งและยั่งยืนก็ดู องค์ประกอบ ที่อยู่แวดล้อมโรงหนัง ถ้าเราอยู่ไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีการช่วยเหลือจากรัฐ รัฐไม่ได้มาสร้างอาคารรัฐไม่ได้มาทำอะไรเลยแต่เรายืนหยัดด้วยความเป็นพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงยืนหยัดด้วยการรับงานแสดงยืนหยัดด้วยการขายของที่ระลึกโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเมืองนครเรามีรายได้จากส่วนนั้นเพราะฉะนั้นพลังซอฟต์พาวเวอร์หนังตะลุงเนี่ยมันเป็นพลังที่สร้างรายได้ให้กับเมืองนคร หลายคนมาแค่มา ซื้อรูปหนังตะลุงแค่มาดูหนังตะลุงแต่เขานั่งเครื่องมาเขามานอนโรงแรมเขามากินอาหารหนังตะลุงก็ทำให้คนละแวกนี้มีรายได้
มีประโยชน์ในองค์รวมมากๆในเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับมีประโยชน์มากมาย
ใครที่สนใจจะมาชมการจัดแสดงรูปหนังตะลุงโบราณของภาคใต้ที่มีอายุมากกว่า 100 ปี รวมถึงรูปหนังตะลุงในภูมิภาคต่างๆ และรูปหนังตะลุงนานาชาติ สามารถมาได้ที่นี่ ซอยศรีธรรมโศก 3 ถนนศรีธรรมโศก เมืองนครศรีธรรมราช
มีคนถามเล่นๆว่า คำบางคำในสังคมเนี่ยมันเป็นกระแสเช่นชุมชนมีส่วนร่วมไหม ใช่ไหมคำนี้ผมบอกว่าการทำพิพิธภัณฑ์ของที่นี่ชุมชนไม่มีส่วนร่วม เพราะลองเดินถามคนแถวนี้ว่า ถ้าไม่เห็นพิพิธภัณฑ์ถ้ามีที่ดินว่างๆเนี่ยอยากให้ผมทำอะไรในฐานะที่ผมเป็นคนเล่นหนังคนตอกหนัง ก็บอกว่าถ้าจะไม่เหนื่อยต้อง ทำอพาร์ตเมนต์ ทำบ้านจัดสรรได้หลายห้องเลยนะเหลือบ้านห้องแถวให้คนเช่า ก็จะมีรายได้แต่ไม่เหนื่อยเห็นไหมในวิธีคิดของชุมชนคิดแบบทุนนิยม แต่เราคิดแบบศิลปินเราคิดแบบคนรักษาภูมิปัญญาเราอยากให้เป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อดึงดูดให้มีคนมาเที่ยวให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามามาก คนเข้ามา100คนซื้อหนังตะลุงสัก3คนอีก97คนก็คือสร้างรายได้ให้กับ คนเมืองนครอาหารการกินโรงแรมที่พักทุกอย่างเป็นการสร้างรายได้หมดเลยโดยมีพิพิธภัณฑ์หนังตะลุง เป็นพลังที่ดึงดูดเงิน จากข้างนอกเข้าบ้านเมืองเราครับ
ค่ะ เดินเข้ามาถึงตึกพิพิธภัณฑ์ตึกแรกด้านขวามือนะคะเข้าไปก็จะเจอกับการแกะหนังตะลุงแล้วก็มีผลิตภัณฑ์นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นที่จะจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวด้วยอาจารย์ใช้แนวความคิดอะไรในการ
ครับ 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 ใช่
mix หรือว่าการหาผลิตภัณฑ์มาขายร่วมกันตรงนี้คะ
จริงๆแล้วเวลาเราทำอะไรเนี่ยถ้าเราทำเองผลิตเอง มันไม่เพียงพอครับต้องสร้างลูกศิษย์สร้างทายาท ผมตั้งแต่รุ่นพ่อเนี่ยพ่อสร้างลูกศิษย์สร้างทายาทได้เป็นช่างแกะหนัง คนแกะหนังตะลุงเขาก็มาซื้อ หนังเป็นทุนมาเอาหนังจากที่นี่แล้วก็ ไปทำที่บ้าน มีรายรับเป็นตัวตัวจ้างเป็นตัวตัวหนึ่ง50 บาทตัวหนึ่ง300ตัวหนึ่ง500เสร็จแล้วก็ที่นี่ก็มาจัดระเบียบใส่กรอบใส่อะไรพวกนี้ระบายสีพวกนี้ ก็ ตั้งราคาตามความเหมาะสมไม่ได้แพงเกินความจำเป็นตั้งราคาตามความเหมาะสม ก็ให้เห็นว่านี่คือ มุมของการแกะสลักการขายหนังเป็นของที่ระลึกนะครับแต่จะเน้น ถ่ายทอดองค์ความรู้ก่อนไม่เคยบอกคุณต้องซื้อรูปหนังนะไม่เคยบอกคุณต้องซื้อบอกว่าคุณเข้ามาปุ๊บคุณต้องมาดูว่า เขาทำอย่างไรกับหนังตะลุงมีขั้นตอนอย่างไหนบ้างเครื่องมือตัวนี้เรียกว่าตัวตุ๊ดตัวนี้เรียกมีดแกะสลักให้ความรู้ก่อน อันที่สองก็มาปุ๊บ ก็จะให้มาดูเวทีหนังตะลุงให้ดูเบื้องหน้าเบื้องหลังไฟอยู่อย่างไรเครื่องดนตรี ชิ้นไหนเรียกว่าอย่างไรแล้วก็เล่นให้ดูว่าเขาเล่นกันอย่างนี้นะหรืออยากจะหัดเชิดก็จะสอนให้เขาเล่นให้เขาเชิดได้ อันเป็นฐานที่สองฐานที่สามเดินไปดู บนพิพิธภัณฑ์เรียกอาคารพิพิธภัณฑ์หนังตะลุง คุณขึ้นไปสิบางคนไม่อยากจะขึ้น เพราะว่าคุณเข้ามาตรงนี้แล้ว เดินใช้เวลา10 นาทีคุณจะรู้จักหนังตะลุงทั่วโลก คุณโลกก็จะรู้จักรูปหนังตะลุงที่เก่าที่สุดในเมืองไทย ไม่เก็บตังค์ แค่คุณก้าวขึ้นอาคารพิพิธภัณฑ์คุณก็จะได้รับความรู้แล้ว เนี่ยสิ่งเหล่านี้เราทำให้โลกรู้สึกว่าเขาเข้ามาแล้วมันจับต้องได้เราไม่มีเงื่อนไขของต้องจ่ายตังค์ การจ่ายตังค์ต้องให้รู้สึกว่าฉันอยากจะจ่ายฉันอยากจะสนับสนุนฉันอยากจะให้ แบบอย่างนั้นเป็นความรู้สึกที่ดี นะครับเป็นเช่นนี้แนวคิดนี้ ตามในหลวงรัชกาลที่9ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้บอกว่านี่คือพระบารมีพระราชดำรัสของพระองค์เป็นมงคล
ค่ะผู้ที่ได้ขึ้นไปชั้น
ครับ
2 ก็จะได้ไปเรียนรู้ว่าหนังตะลุงมีใครบ้าง
ครับ ครับ
อันนี้น่าสนใจค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ขึ้นไปก็เห็นมีทั้งหนังตะลุงบ้านเราหนังตะลุงเพื่อนบ้านอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าเราแลกเปลี่ยนกันมา
ใช่ ครับ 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 ครับแล้ว
อาจารย์คร่าวๆได้ไหมคะ หนังตะลุงที่เป็นตัวละครเด็ดๆที่ดึงดูดมากที่สุดยกตัวอย่างได้ไหม
จริงๆแล้วคือตัวตลก คนรู้จักชื่อไอ้เท่งไอ้หนูนุ้ยไอ้แก้วไอ้ทองกันเยอะมาก แต่ไม่เคยรู้ประวัติศาสตร์ว่าเขาเป็นคนที่ไหนอย่างไรบนพิพิธภัณฑ์ก็จะมีองค์ความรู้เกี่ยวข้องกับประวัติ ความเป็นมาของตัวตลกแต่ละตัวนะครับเช่นไอ้เท่ง เป็นคนจังหวัดสงขลาบ้านอยู่คูขุดมีอาชีพเป็นประมงพื้นบ้าน น้ำกัดมือกัดเท้าเขาอยู่แช่น้ำนานๆนิ้วหลุดต้องอยู่ลักษณะมืออย่างนี้ไอ้เท่งปุ๊บก็รู้ว่านี่คือไอ้เท่งไอ้ยอดทองเป็นคนหัวหยิกพูดเสียงดังอาชีพขายหมากพลูอยู่ที่ชุมทางรถไฟเขาชุมทองเนี่ยบนพิพิธภัณฑ์ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับตัวละครด้วยเพราะฉะนั้น นักท่องเที่ยวหลายคนมาแค่ ได้สัมผัสได้ถ่ายรูปกับรูปหนัง แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือมาหาความรู้เด็กๆมาหาความรู้คุณครูให้โจทย์ให้การบ้านมาก็มาหาความรู้พิพิธภัณฑ์ยัง ยังสร้างโอกาสยังสร้าง งานให้กับบรรดาสื่อพื้นบ้านบรรดาสื่อกลางรายการสารคดีต่างๆก็เข้ามาเพื่อมาถ่ายทำรายการสารคดีแล้วก็เอาไปเผยแพร่แล้วก็คนจากข้างนอกก็ เข้ามาท่องเที่ยวที่เมืองนคร เด็กที่เรียนด้านนิเทศศาสตร์พวกนี้ ก็จะมีโครงงานก็จะมาหยิบเอาหนังตะลุงไป present แม้แต่ละครสั้นหลายๆสำนักก็มาเอาเรื่องราวหนังตะลุงเอาเรื่องราวที่นี่ ไปแสดงผ่านเรื่องราวเรื่องสั้นต่างๆหนังสั้นต่างๆก็ทำให้หนังตะลุงเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับ
สุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์ด้วยความเข้มขลังด้วยมนต์เสน่ห์ที่เรามีมาอย่างยาวนานแล้วจะมีอย่างยั่งยืนตลอดไปตรงนี้เชิญชวนนักท่องเที่ยวค่ะมาศึกษาเรียนรู้มา
ครับ
ดูวัฒนธรรมบ้านเราอะค่ะแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้เกิดไปสู่ลูกสู่หลานในช่วงท้ายค่ะอาจารย์
ครับ ครับผมมองว่าภูมิปัญญา ไทยทุกแขนงมันมีเสน่ห์มีความเข้มแข็งแต่ผู้ถือครองจะทำให้ มันมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นอย่างไรนั่นสำคัญมากถ้าเข้ามาในพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงคุณก็จะพบว่ารอยยิ้ม พบกับความรู้สึกว่าอยากจะถ่ายทอดอยากจะให้ข้อมูลนะครับไม่เคยรู้สึกจะรังเกียจ ใครเลยนะครับนี่คือเสน่ห์ของที่นี่และที่สำคัญนักท่องเที่ยวที่มาเมืองนคร มาสัมผัสหนังตะลุงท่านจะรู้ว่าหนังตะลุงมันมีเสน่ห์จริงๆคุณถือครองคุณครอบครองหนังตะลุงคุณซื้อหนังตะลุงเป็นของที่ระลึกคุณไปเล่นให้ใครดู ก็จะเป็นการสร้างเสน่ห์ให้กับ คนที่อยู่ใกล้คุณ หนังตะลุง เป็นศิลปะที่ไม่มีวันตายเป็นภูมิปัญญาเป็นรากเหง้าเป็นวิถีชีวิตของคนใต้ของคนเมืองนครณพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับมาสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของหนังตะลุงได้เลยครับ
ตั้งอยู่ตรงไหนคะอาจารย์
ตั้งอยู่ซอยศรีธรรมโศก3ถนนศรีธรรมโศก อยู่ใกล้ๆกับ วัดพระมหาธาตุอยู่หลังวัดสะเลียงวัดสะเลียงอยู่หน้าโรงเรียนวัดพระธาตุสั่งพิกัดหาไม่ยากนะครับถามมอเตอร์ไซค์รับจ้างหน้าวัดพระธาตุเขาก็รู้จักนะครับก็เชิญนักมาเที่ยวเบอร์โทร 075 346 394 เบอร์มือถือนะครับของอาจารย์วาที 081 894 1056 ครับ
ค่ะในฐานะของนักท่องเที่ยวในฐานะของผู้ที่ ดูและเห็นการเจริญเติบโตหรือว่าการอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมหนังตะลุงนะคะก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะคะแล้วก็
ครับ ครับผม
อยากจะเห็นการพัฒนาแล้วก็อยากจะเห็นความเข้มแข็งของหนังตะลุงซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมของนครศรีธรรมราชแบบนี้อย่างยั่งยืนต่อไปวันนี้ขอบคุณอาจารย์ค่ะที่ร่วมพูดคุยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
และนี่คือการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีเสน่ห์และทรงคุณค่า การันตีด้วยรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยว Thailand Tourist Award ถึง 2 รางวัล ได้แก่รางวัลดีเด่นประเภทแหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรมและโบราณสถาน ปี 2539 และรางวัลยอดเยี่ยมประเภทแหล่งท่องเที่ยวนันทนาการเพื่อการเรียนรู้ ปี 2542 คุณผู้ชมท่านใดสนใจการท่องเที่ยวสไตล์นี้ เรียนเชิญที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ